น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้พูดถึงเรื่องผู้นำ ที่ต้องมีสองอย่างครับหัวใจและท่าที บางคนที่เป็นผู้นำนะครับมีคุณลักษณะของความเป็นผู้นำตามธรรมชาติอย่างนี้เขาเรียกว่า gifted นะครับหรือว่า born to be leader แต่อีกหลายๆคนนะครับไม่มีคุณลักษณะแบบนี้แต่ก็สามารถที่จะกลายเป็นผู้นำได้ครับโดยการฝึกฝน และนี่ครับคือหัวใจและท่าทีของคนที่เป็นผู้นำ แม้แต่ผู้นำธรรมชาตินะครับผู้นำแบบ gifted นะครับก็ไม่ได้เกิดมาเป็นผู้นำแบบสำเร็จรูปนะครับเพราะว่าเราทุกคนนั้นต้องออกแรงพัฒนาตัวเองทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าคนที่เป็นผู้นำตามธรรมชาติหรือ gifted เนี่ยเขาอาจจะง่ายกว่า พี่น้องครับพระเจ้าเรียกเราให้เข้าสู่งานพันธกิจรับใช้แต่ไม่ใช่ว่าเราลุกขึ้นจากที่นอนในเช้าวันหนึ่งพอวันรุ่งขึ้นกลายเป็นผู้นำไม่ใช่ครับหรือสัปดาห์ถัดมาก็ก้าวสู่จุดสูงสุดของการรับใช้ไม่ใช่ครับ จริงๆพี่น้องครับเวลาที่เราคิดว่าตัวเองพร้อม มันก็คือยังไม่พร้อมครับปัญหาก็คือผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยังไม่ได้ปรากฏอยู่ในชีวิตของเรา เรายังไม่มีความหนักแน่นไม่มีความสัตย์ซื่อไม่มีความอดกลั้น ไม่มีความชื่นชมยินดีไม่มีความดีไม่มีความรักไม่มีความกรุณาหรือแม้กระทั่งความอ่อนสุภาพความถ่อมใจและการรู้จักบังคับตนพี่น้องครับนั่นแหละครับคือผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่ง ต้องสะสมครับ สะสมเพิ่มพูน เราอย่าไปพะวงอยู่เรื่องความต้องการของตัวเองมากจนเกินไปและประพฤติตัวตามใจชอบ พี่น้องครับแทนที่จะช่วยสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต กลับทำให้ตัวเองนั้นพบกับความทุกข์ทรมานเพราะอะไรครับเพราะนิสัยส่วนตัวของเรานั่นเอง พี่น้องครับเราเคยสงสัยไหมครับว่าบางครั้ง พระเจ้าทำไมไม่เรียกใครสักคนที่ถูกสร้างเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะนำทันทีเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันไม่มีคนอย่างนั้นครับที่สำเร็จรูปไม่มีครับเพราะว่าทุกคนต้องได้รับการสร้างครับจึงจะเป็นเรื่องที่ ทุกคนต้องรู้ว่าตัวเองนั้นต้องถูกสร้าง เมื่อตัวเองต้องถูกสร้างนั้นย่อมหมายความว่าเราจะอวดอ้างไม่ได้ครับเราต้องอวดอ้าง พระผู้สร้างเราหรือผู้ที่สร้างเรา หลายหลายคนนะครับซึ่งมีพรสวรรค์ gifted มีความเป็นผู้นำตามธรรมชาติแต่น่าเสียดายนั่งอยู่เฉยๆครับโดยไม่ทำอะไรเลยในชีวิต อันนี้คือหายใจเปล่าๆนะครับหายใจไปเปล่าๆเราอาจจะเป็นคนหนึ่งในนั้นก็ได้พี่น้องครับ ผมอยากจะบอกท่านได้เลยครับว่าพระเจ้าจะใช้เราหรือไม่ไม่ได้ขึ้นกับความสามารถหรือของประทาน แต่ขึ้นกับคุณลักษณะชีวิตของเราครับพี่น้องครับคุณลักษณะชีวิตผมพูดอีกครั้งครับ พระเจ้า ไม่ได้ใช้เราตามของประทานอย่างเดียวนะครับ แต่พระเจ้าใช้เราตามคุณลักษณะชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ขึ้นอยู่กับการเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณครับ ขึ้นกับผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเรายิ่งมีผลวิญญาณบริสุทธิ์มาก เรายิ่งมีความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณมาก เรายิ่งมีคุณลักษณะชีวิตของเรา character ฝ่ายวิญญาณของเราสูงพี่น้องครับการ รับใช้ของเรา หรือการใช้ของพระเจ้าที่มีต่อตัวเรานั้นก็จะมากขึ้นตามครับ การประพฤติ ของเราและท่าทีในจิตใจเราจึงสำคัญครับ หัวใจและท่าทีครับ หัวใจในที่นี้หมายถึงหัวใจของคนที่ติดตามพระเจ้าครับว่าเต็มใจ เต็มที่กับพระเจ้าหรือเปล่าครับ ผู้คน เต็มที่กับเขาไหม สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเรามีใจหรือเปล่าครับ หัวใจ เราเรียกว่า passion ครับ และเราใช้คำว่าท่าทีก็คือ attitude จริงๆแล้วพี่น้องครับพระเจ้าไม่ได้ใช้คนที่มีความสามารถเสมอไปครับแต่ทรงใช้คนที่มีท่าทีถูกต้องและมีหัวใจที่ติดตามพระองค์มี passion ในการรับใช้พระองค์ passion นั้นอาจจะเกิดจากความปรารถนาภายในครับ แต่ท่าทีนั้นเกิดจากการสั่งสอนท่าทีหรือทัศนคตินั้นเกิดจากการที่เขาได้ประมวลเป็นวิธีการมองในสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเขาว่าอย่างไร หลายคนพยายาม ที่จะนำนะครับแต่ไม่เคยผ่านกระบวนการฝึกฝนทั้งท่าทีและหัวใจครับหรือหัวใจและท่าที พวกเขาไม่มีการพัฒนาบุคลิกภาพฝ่ายวิญญาณครับ มีท่าทีที่ผิด ฉะนั้นคนเหล่านี้ครับจะเป็นผู้นำที่พระเจ้าต้องการก็เป็นไปไม่ได้ครับ การที่เราจะเป็นผู้นำที่เข้มแข็งเราจะต้องผ่านอย่างโชคโชนด้วยหัวใจผ่านอะไรต่างๆมามากมายด้วยท่าทีที่ถูกต้องการรับใช้ของเราจึงจะยั่งยืนและเข้มแข็งกลายเป็นผู้นำได้ คำถามก็คือว่าทำไมเราจึงต้องพัฒนาศักยภาพที่พระเจ้าประทานให้กับเราเหตุผลก็คือ เราจะประสบความสำเร็จครับถ้าเรายอมรับการฝึกฝนจากพระเจ้า การพัฒนาศักยภาพที่เรามีกับพระเจ้านั้นสำคัญเพราะฉะนั้นการรับใช้พระเจ้านะครับจึงเป็นการรับใช้ที่เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณครับ ผู้ที่รับใช้พระเจ้าจะต้องเป็นผู้ที่เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ ในแต่ละระดับ มีบางคนอยากจะใช้ศักยภาพของตัวเองแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ไหน แต่ก็มีบางคนที่รู้ว่าเริ่มต้นที่ไหนแต่ไม่รู้จะใช้ศักยภาพอย่างไร จะใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างไรเพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จตามที่ต้องการ เนี่ยครับคือ2ประการที่แตกต่างกันนะครับ เริ่มต้น นะครับไม่รู้ว่าเริ่มต้นที่ไหน มีศักยภาพรู้ครับว่าฉันมีแต่ไม่รู้เริ่มต้นที่ไหนดี แต่บางคนนะครับก็ รู้จักจะเริ่มต้นแต่ไม่มีศักยภาพอันนี้ครับคือสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ครับว่าจะไปถึงเป้าหมายและความสำเร็จที่พระเจ้าวางแผนชีวิตให้กับพวกเราแต่ละคนอย่างไร เราจะรู้ว่าอะไรที่เราต้องพัฒนาเพื่อที่จะเป็นผู้นำที่มีคุณภาพได้ พี่น้องครับนั่นแหละครับคือหัวใจและท่าทีครับ เราต้องพัฒนาหัวใจ desire ความปรารถนาอันแรงกล้าให้มี passion เกิดขึ้น การมี passion เกิดขึ้นนั้นผมอยากจะพูดสั้นๆครับว่าต้องอธิษฐานครับ อธิษฐานขอให้พระเจ้าใส่ passion เข้าไปในชีวิตของพวกเรา อธิษฐานขอพระเจ้าใส่แรงปรารถนาแรงจูงใจที่ถูกต้อง และขอพระเจ้าประทานท่าทีทัศนคติที่ถูกต้อง ที่มีต่อสิ่งต่างที่เกิดขึ้น หลายคนล้มนะครับหลายคนออกจากการรับใช้พระเจ้าหลายคนมีความรู้สึกว่าเปลืองตัวไม่อยากทำอะไรแบบนี้อีกแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าท่าทีไม่ดีท่าทีไม่ถูก เพราะเมื่อมีท่าทีไม่ดีท่าทีไม่ถูก พี่น้องครับคนเหล่านั้นก็จะค่อยๆถอยห่างจากการรับใช้ไป ฉันใดฉันนั้นครับในทางกลับกันถ้าเรามีท่าทีที่ถูกต้องแม้ว่าจะมีปัญหาแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายแม้ว่าจะมีใครที่มาขัดขวางแม้ว่าจะพบกับความเข้าใจผิดแม้ว่าจะถูกใส่ร้ายป้ายสีอย่างไรก็ตามพี่น้องครับหากเรามีทัศนคติมีท่าทีที่ถูกต้องต่อสิ่งเหล่านั้นว่าจะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไรเราจะเลือกตอบสนองทางบวกหรือทางลบครับเราจะเลือกตอบสนองในเชิงที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราหรือในเชิงที่จะกัดกร่อน บั่นทอนชีวิตของเราเราเลือกได้ พี่น้องครับนั่นคือทัศนคติท่าทีที่มีต่อสิ่งลบๆเราจะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่บวกได้ยังไง นะครับในเวลาการหัวใจของเราต้องยึดมั่นในการรับใช้พระเจ้ายึดมั่นว่าเราเองนั้นรับใช้พระเจ้าไม่ได้รับใช้มนุษย์ การรับใช้มนุษย์ตรงนี้หมายความว่าเราเป็นผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของมนุษย์ ที่ไม่ดีที่ไม่ถูกต้อง ที่ทำผิดกฎของพระเจ้า พี่น้องครับในฐานะที่ ผมเองก็เป็นผู้นำหลายท่านในห้องศิษยาภิบาลนี้ก็เป็นผู้นำ พี่น้องครับเราเองนั้นปฏิเสธไม่ได้หลายครั้งทีเดียว เรากลายเป็นคนที่บั่นทอน ผู้รับใช้คนอื่นๆเรากลายเป็นผู้นำที่ไม่ได้เสริมสร้างแต่มีแต่คำตำหนิ มีแต่คำปรามาสมีแต่สิ่งต่างๆที่เป็นลบออกจากชีวิตของเรา นั่นคือสิ่งที่เราเองนั้นจะต้องยอมรับและกลับใจเสียใหม่ พี่น้องครับเราจะต้องเป็นผู้นำที่คนต้องการ เราจะต้องเป็นผู้นำที่พระเจ้าต้องการ พระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตประจำวันของเรา เราต้องมีประสบการณ์กับพระเจ้า แม้เราอาจจะคิดว่าไม่อยากเป็นผู้นำพี่น้องครับแต่พระเจ้าจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกับเราแน่นอนเพราะพระองค์ทรงปรารถนาให้ทุกคนเป็นผู้นำไม่ว่าด้านใดก็ด้านหนึ่ง เราไม่มีทางรู้เลยครับว่าอะไรเป็นแผนการของพระเจ้าจนกว่าเราจะติดสนิทกับพระองค์ พระเจ้ามีอะไรให้เรามากกว่าที่เราจะคิดได้ที่เราจะขอได้ คนส่วนใหญ่นะครับมีความต้องการจะเป็นผู้นำแต่ชีวิตของเขาไป ไม่ได้ ไปไม่ถูก ชีวิตของเขานั้นไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาเป็น เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้นำนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่หรือจำเป็นที่ต้องเป็นคนที่มีพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ อยู่ในตำแหน่งที่ทรงอิทธิพล ต่อคนเป็นพันเป็นหมื่น ผู้นำคือคนที่อยู่ตำแหน่งสูงสุดในขอบเขตที่เขามี ที่เขาเป็นในระดับที่เขาได้รับมอบหมาย ฉะนั้นพี่น้องครับขอพระเจ้าสอนเรานะครับขอพระเจ้าฝัดร่อนเอาความไม่อดทนของเราออกไปเอาทัศนคติผิดๆออกไป เอาชีวิตที่ไม่ถูกต้องไม่ดีออกไปเอาหัวใจที่ไม่ได้รับใช้พระเจ้ามาก่อนออกไป ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ขอให้ความฝันนิมิตของเรา ที่มาจากพระเจ้านั้นแผนการที่พระองค์ทรงวางไว้กับพวกเราทั้งหลายแต่ละคนประสบความสำเร็จเพราะพระองค์ต้องการทำอะไรที่มากกว่านี้ในชีวิตของเราที่เราคิดไม่ถึงครับที่เรา ขอก็ขอไม่ถูกแต่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ เจ้าครับ ให้ร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ข้าพงหลายได้เรียนรู้วิธีการเป็นผู้นำ ก็คือหัวใจและท่าทีที่ถูกต้อง หัวใจที่มีความปรารถนาหัวใจที่มี passion มีความมุ่งมั่นปรารถนา มีใจปรารถนามีใจสงสาร มีความกระตือรือร้นมีความเร่าร้อนที่จะรับใช้พระองค์ขอหัวใจอย่างนี้จะเป็นของข้าพระองค์ทั้งหลายโดยผ่านทางพระคุณความรักความกรุณาที่พระองค์มีกับข้าพระองค์หลาย ขอทรงโปรดประทานสิ่งที่จำเป็นในการรับใช้ของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ยังมีคนนับล้ นไม่เคยจะได้ฟัง ยังคงมีความหวังที่คนไม่เข้าใจ ชีวิตที่ยังไม่มีจุดหมายไม่มีหนทางก้าวไปไม่มีใครช่วยนำวันเวลาที่เหลือคงมีอีกไม่นานใครจะเป็นคนนั้นที่นำความรักไปแบ่งปันให้คนทุกคนได้ฟังเรื่องราวที่เป็นความหวังให้เขาได้เข้าใจว่าเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคนทุกๆคนเรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่เราจะใช้ผู้ใดและผู้ใดจะไปแทนเราผู้ใดจะไปแทนเราผู้ใดจะไปกับเราวันเวลาที่เหลือคงมีอีกไม่นานใครจะเป็นคนนั้นที่นำความรักไปแบ่งปันให้คนทุกคนได้ฟังเรื่องราวที่เป็นความหวังให้เขาได้เข้าใจว่าเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคนทุกๆคนเรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่เราจะใช้ผู้ใดและผู้ใดจะไปแทนเราผู้ใดจะไปแทนเราผู้ใดจะไปกับเราเพราะเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคนทุกๆคนเรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่เราจะใช้ผู้ใดและผู้ใดจะไปแทนเราผู้ใดจะไปแทนเราผู้ใดจะไป กับเรา